ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นธูปใบ้หวย ฝันเห็นธูปใบ้หวยแปลว่าอะไร แปลกนะ อันเนี้ยเป็นบุรุษไปรษณีย์ อันนี้ก็เป็นคนได้รับจดหมาย อันนี้แม่ชี แม่ชี บัตเตอร์ฟลาย อ้าว โจรอีก ฝันเห็นธูปใบ้หวย เลขนำโชค 8 9 7 7 1 8 9 1 7 7 1 8 9 1 7 7 1 ฝันเห็นธูปใบ้หวยแปลว่า ท่านจะมีเกียรติยศชื่อเสียง ท่านจะมีเกียรติยศชื่อเสียง จะเป็นที่ยอมรับของสังคม ท่านจะมีเกียรติยศชื่อเสียง จะเป็นที่ยอมรับของสังคม ท่านจะมีความสุขสนุกสนานสดชื่น เหมือนผีเสื้อบินไปเรื่อยๆในทุ่งดอกไม้ ท่านจะต้องระมัดระวัง คนที่เป็นโจร เช่น แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โจรออนไลน์ ท่านจะต้องระมัดระวังโจรขึ้นบ้าน ระมัดระวังโจรขึ้นบ้าน มิจฉาชีพ จะมีคนส่งข่าวมาหาท่าน ท่านจะได้รับข่าวดี สิ่งที่เคยอธิษฐานจิตขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสมหวัง ท่านมีคู่แข่งในสายงาน ช่วงนี้ท่านเบื่อ ไม่อยากให้ใครมายุ่ง ให้ไปไหว้ขอพรจากพ่อปู่ฤาษี จะมีโชคลาภ สิ่งที่เคยอธิษฐานจิตขอพรก็จะสมหวัง รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ขอให้ท่านโชคดีค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงกรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ